สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในช่วงเกมฟรีบอกด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเราจะมาพบกันในช่วงที่มีเกมน่าสนใจมานำเสนอท่านผู้ชมเนาะสำหรับเกมในวันนี้ที่เอามาแนะนำกันก็คือในส่วนของตัว ARK หรือว่า ARK Survival Evolved นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดในธีมไดโนเสาร์นั่นเองท่านผู้ชม สามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ด้วยนะครับสามารถเล่นได้ทั้งเซิร์ฟ PVE เซิร์ฟ PVP สามารถไปถล่มบ้านผู้เล่นอื่นได้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ มาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยนะครับสำหรับตัว ARK Survival นะครับสามารถจับไดโนเสาร์ต่างๆนะครับมาเลี้ยงมาขี่มาต่อสู้กับผู้เล่นอื่นอะไรแบบนี้นะครับใครที่ชอบเอาชีวิตรอดในธีมไดโนเสาร์นะครับนับว่าเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับเขาจะเปิดให้บริการในส่วนของตัว ARK Survival ในภาคที่ 2 ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไป ดูวิธีการรับเกมดีกว่าเนาะ ทีนี้ท่านผู้ชมครับผมก็ให้เรามาเข้าหน้า Steam นั่นเองท่านผู้ชมครับในส่วนของตัว ARK Survival Evolved นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมล็อกอินหรือเข้าระบบเกมให้เรียบร้อยเนาะทางด้านขวาบนนะครับทีนี้ให้เราเลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับสำหรับวิธีการรับเกมเนาะก็จะมีการรับARK Survival Evolved อยู่นะครับหรือว่า ARK เนาะเนี่ยครับตัวนี้จะแจกฟรีถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะครับเราทำการกดเพิ่มไปยังบัญชีของเรานะครับเพียงเท่านี้นะครับตัวเกมก็จะมีอยู่ในคลังของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับไปหน้าเมื่อกี้ก่อนนะครับทำการ refresh หน้านี้หนึ่งครั้งฟึบแบบนี้นะครับทีนี้ ตัวเกมมันจะเข้ามาอยู่ในคลังแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้อย่างที่บอกไปนะครับมันสามารถรับได้ถึงวันที่ 20 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ถ้ารับแล้วนะครับเกมนี้จะเป็นเกม Survival ถาวรที่อยู่กับเราตลอดไปเลยนั่นเองท่านผู้ชมก็คือรับแล้วเล่นได้ตลอดนะหลังจากที่หมดเขตรับแล้วก็จะไม่สามารถรับฟรีได้แล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมมารับกันนะครับย้ำกันอีกรอบนึงนะครับเกมนี้สามารถรับได้ถึงวันที่ 20 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าเขากำลังจะเปิดตัวภาค 2 แล้วนั่นเองนะครับสำหรับตัว ARK Survival นะเผื่อใครไม่รู้นะครับมีดอมด้วยนะนี่ <laughs> ภาค 2 นะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับในส่วนของตัว ARK 2 นะครับวันนี้ก็น่าฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวถ้ามีเกมอะไรน่าสนใจที่เป็นช่วงฟรีเดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ